Supernatural ซีซั่น1 ตอนที่ 14 Nightmare ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เปิดเรื่องมาที่เมืองซากินอร์ รัฐมิชิแกน ชายคนหนึ่งขับรถเข้าไปในโรงรถ จากนั้นประตูโรงรถก็ปิดลงเองอย่างปริศนา ประตูรถถูกล็อก และรถก็เริ่มปล่อยควันพิษออกมา ชายผู้ตื่นตระหนกไม่สามารถหยุดมันได้ และค่อยๆ เสียชีวิตจากพิษคาร์บอนมอนอกไซด์ ในขณะเดียวกัน แซมก็ตื่นขึ้นจากความฝันที่เขานิมิตถึงการตายของชายคนนั้น เขาปลุกดีนและยืนกรานว่าพวกเขาต้องมุ่งหน้าไปมิชิแกน เดี๋ยวนี้ ดีนยังคงสงสัย แต่ก็ยอมทำตามแผน เพราะแซมดูตื่นตระหนกมาก แซมใช้ป้ายทะเบียนรถที่เขาเห็นในฝัน ติดต่อตำรวจจนได้ชื่อและที่อยู่ของเจ้าของรถคือจิมมิลเลอร์2 ชั่วโมงต่อมา พวกเขาก็มาถึง แต่ก็สายเกินไปแล้ว จิมมิลเลอร์เสียชีวิตแล้วจริง ๆ แซมเชื่อว่ามีวิญญาณบางอย่างฆ่าจิมมิลเลอร์ แม้ว่าทุกคนจะคิดว่าเขาฆ่าตัวตายก็ตาม วันรุ่งขึ้นสองพี่น้องได้ปลอมตัวเป็นนักบวชและไปที่บ้านของผู้เสียชีวิต พวกเขาได้พบกับโรเจอร์ น้องชายของจิม และอลิสภรรยาของผู้เสียชีวิต อลิสเปิดเผยว่าแม็กซ์ลูกชายของพวกเขาเป็นคนพบศพพ่อของเขา ในขณะที่ดีนตรวจสอบบ้านเพื่อหาสัญญาณของวิญญาณ แซมก็พยายามพูดคุยกับแม็กซ์ที่ดูเคร่งขรึม แต่ดีนไม่พบอะไรเลย และประวัติของบ้านก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ในคืนนั้นที่โรงแรม แซมก็เริ่มปวดหัวอย่างรุนแรง และเห็นภาพนิมิตอีกครั้ง เขาเห็นโรเจอร์มิลเลอร์กำลังเผชิญหน้ากับหน้าต่างที่เปิดเอง เมื่อโรเจอร์มุดหัวเข้าไปใต้หน้าต่างเพื่อสำรวจ หน้าต่างก็เลื่อนลงมาและตัดศีรษะเขา พี่น้องวินเชสเตอร์รีมุ่งหน้าไปยังอพาร์ตเมนต์ของโรเจอร์ และพยายามขัดขวางเขาไว้ แต่โรเจอร์ไม่สนใจและเข้าไปในห้อง พวกเขาบุกเข้าไปทางประตูข้าง แต่ก็ไปถึงช้าเกินไป โรเจอร์ตายแล้ว อีกครั้งที่ไม่มีร่องรอยของวิญญาณ ดีนจึงเริ่มสงสัยว่าครอบครัวนี้อาจจะถูกสาป เช้าวันถัดมา พวกเขาไปเยี่ยมแม็กซ์อีกครั้ง แม็กซ์ให้ข้อมูลว่าครอบครัวของเขาเคยอาศัยอยู่ในบ้านเก่าอีกหลังหนึ่ง ซึ่งลุงโรเจอร์ก็อาศัยอยู่บ้านข้างๆ เมื่อไปที่บ้านเก่า พวกเขาได้พูดคุยกับเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเปิดเผยว่า ทั้งจิม พ่อ และโรเจอร์ ลุง ต่างก็ทำร้ายร่างกายแม็กซ์เป็นประจำ ที่แย่กว่านั้นคืออลิส แม่เลี้ยง ไม่เคยทำอะไรเพื่อหยุดพวกเขาเลย เพื่อนบ้านยังบอกด้วยว่า แม่แท้ๆของแม็กซ์เสียชีวิตจากอุบัติเหตุไฟไหม้ ทันใดนั้น แซมก็รู้สึกท่วมท้นด้วยภาพนิมิตอีกครั้ง เขาเห็นแม็กซ์กำลังเผชิญหน้ากับแม่เลี้ยง เรื่องการละเลยของเธอ แม็กซ์ใช้พลังจิตยกมีดขึ้น และแทงเข้าไปที่ศีรษะของเธอ แซมบอกเรื่องนี้กับดีน และดีนต้องการที่จะฆ่าแม็กซ์ แต่แซมรู้สึกเห็นใจแม็กซ์ เพราะเขามีความสามารถทางจิตที่คล้ายกัน เขาขอให้ดีนปล่อยให้เขาจัดการ เพราะเขาไม่สบายใจที่จะฆ่าแม็กซ์ ดีนตอบตกลง แต่ก็ยังคงพกปืนไปด้วย พวกเขามาถึงบ้านขณะที่นิมิตของแซมกำลังจะกลายเป็นจริงพอดี และบุกเข้าไปในครัว พวกเขาขัดจังหวะแม็กซ์ก่อนที่เขาจะฆ่าอลิสได้ทัน แซมขอให้แม็กซ์ไปพูดคุยกันข้างนอก แม็กซ์ตอบตกลง ระหว่างที่พวกเขากำลังจะออกไป แม็กซ์สังเกตเห็นปืนของดีน เขาจึงใช้พลังจิตล็อกประตู ปิดผนึกบ้าน และดึงปืนของดีนออกไป แซมพยายามพูดคุยกับแม็กซ์และขอให้ดีนกับอลิสออกไปรออยู่ชั้นบน แม็กซ์ตกลงให้พวกเขาคุยกันตามลำพัง ขณะที่แซมพยายามเกลี่ยกล่อมไม่ให้แม็กซ์ฆ่าแม่เลี้ยง แม็กซ์ก็เปิดเผยความจริงที่น่าตกใจ แม็กซ์เล่าว่า พ่อของเขายังคงทุบตีเขาอยู่เมื่อสัปดาห์ก่อน และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น แม่แท้ๆของเขาเสียชีวิตในห้องเด็กที่มีแม็กซ์ตัวน้อย เธอถูกตรึงไว้กับเพดาน และถูกเผาจนตาย เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดกับแม่ของแซม แซมตกใจมากและเปิดเผยว่านั่นคือสาเหตุการตายของแม่เขาเช่นกัน เขาจึงสรุปว่าพวกเขาต้องมีความเกี่ยวข้องกันบางอย่าง และความสามารถทางจิตของพวกเขาก็แสดงออกมาในเวลาเดียวกัน คือเมื่อประมาณ 7 เดือนที่แล้ว แต่แม็กซ์ไม่ยอมปล่อย แซมจึงถูกขังไว้ในตู้เสื้อผ้า แม็กซ์ตามขึ้นไปไล่ล่าดีนและอลิส และใช้ปืนจ่อดีนไว้ เมื่อดีนขวางไม่ให้แม็กซ์ยิงแม่เลี้ยง แม็กซ์จึงยิงดีนเข้าที่ศีรษะ โพะและนั่นเป็นเพียงภาพนิมิตอีกครั้งของแซม แซมที่กำลังสติแตกก็จดจ่ออยู่กับการเปิดตู้เสื้อผ้า จู่ๆตู้ก็ถูกผลักออกด้วยพลังจิต ซึ่งเขาแทบไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้ เขารีบวิ่งขึ้นไปชั้นบน และเห็นฉากที่กำลังจะเกิดขึ้นซ้ำ แซมบุกเข้าไปและขอร้องแม็กซ์ แม็กซ์รู้ตัวว่าแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว จึงยิงตัวเองตาย ตำรวจมาถึง อลิสเล่าเรื่องและปิดบังบางส่วน ก่อนจะเสียใจกับการสูญเสียครอบครัวทั้งหมด ด้านนอก แซมตระหนักว่าพ่อของพวกเขาคือคนที่เข้ามาช่วยปลอบประโลมครอบครัวนี้ หลังจากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับพวกเขา ที่โรงแรม แซมบอกดีนว่าเขาสงสัยว่า ปีศาจบางตัวกำลังจับตามองเขาและแม็กซ์อยู่หรือไม่ แซมเปิดเผยว่าเขาใช้พลังจิตเคลื่อนย้ายวัตถุเพื่อออกจากตู้เสื้อผ้า เขาถามดีนว่าดีนจะกังวลไหมว่าเขาจะควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนกับแม็กซ์ แต่ดีนให้คำมั่นสัญญาว่า ตราบใดที่เขายังอยู่ จะไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นกับแซม